อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆก่อนอื่นก็ขอบคุณกำลังใจที่พี่ๆน้องๆให้ผมเนาะก็เล่นไป50ทีเดี๋ยวก็มาแนวคนใหม่กันนะครับเราไม่ได้สอนเนาะพี่ๆน้องๆหลายคนก็เปลี่ยนแปลงกันเยอะแล้ววันนี้มาแนวคนฝึกลูกกลิ้งเลยลูกกลิ้งมันไม่มีอะไรเยอะครับ มีอย่างเดียวเลยมีความตั้งใจที่จะเล่นเขา พอพี่น้องหลายคนก็ถามเนาะว่าเล่นใหม่ๆเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับเราเริ่มจากการคุกเข่าก่อนเนาะเวลาเล่นลูกกลิ้งอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมเลยเนาะผมก็ ใครอยู่ในเพจก็จะรู้ว่าผมก็พูดอย่างนี้ตลอด หลายๆคนเล่นลูกกลิ้งอ่ะพอวงแขนอย่างงู้นอย่างนี้สังเกตไหมครับผมจับลูกกลิ้งแขนผมก็จะไม่ตึง แขนสบายๆเนาะจะไม่เกร็งท่อนแขนนะครับแล้วก้นเนี่ยเวลาที่เราฝึกเนาะอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับขอโทษทีเนาะอย่าคิดว่าดูถูกกันเราพูดจากใจกันหลายๆคนเวลาฝึกเล่นลูกกลิ้งอ่ะ จะชอบทิ้งขาทิ้งก้นมาแบบเนี้ย แล้วเวลาเข็นไปโฟกัสกับแขนมันก็จะไปแบบเนี้ยเนาะ แต่ตัวมันไม่ลงนะครับลูกกลิ้งมันเล่นไม่ยากนะครับคือเราจับ feel ดีๆนะครับก็ สังเกตแล้วเวลาที่ผมจะเล่นลูกกลิ้งอย่างคุกเข่าเนี่ย ขากับก้นผมจะโน้มมาข้างหน้าก่อนนะครับโน้มมาข้างหน้าเนาะเสร็จแล้ว สมาธินะครับเวลาเล่นเราฝึกเล่นเราเล่นช้าๆเนาะทิ้งหน้าขากดก้นใหม่ๆแล้วหนักเราดึงกลับเลยครับ หลายคนถามใช้ส่วนไหนดึงพี่ ใช้แขนเลยเนาะพอเรากลับมาเราอย่าเร่งจังหวะนะครับเนิบๆทิ้งหน้าขากดก้นเนาะ พอเราหนักเราก็ดึงกลับ ทิ้งหน้าขากดก้นนะครับ ทิ้งหน้าขากดก้นและหลายคนเวลาดึงกลับชอบก้นไปอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ได้ว่ากันเนาะ เนี่ยพอดึงกลับแล้วมาแบบเนี้ยนะครับ แล้วพอเร่งจังหวะด้วยมันก็จะไปแบบนี้ไอ้อย่างที่เราอย่างคนที่เป็นแล้วว่าเขาอยู่ท่าไหนเขาก็จะเล่นได้ไงแต่เวลาที่เราฝึกเราไม่ได้สอนเราไม่ได้ว่ากันนะครับเราคุยแนวทางกัน เนาะ เราก็แค่ทิ้งหน้าขากดก้นให้ขากับก้นมันโน้มมาข้างหน้าครับ ใหม่ๆเราใช้แขนดึงกลับเลยครับเนาะไม่ต้องซีเรียส นะครับให้เราค่อยๆแข็งแรงและทีนี้เวลาที่เรา เริ่มแข็งแรงเราจะลงสุดนะครับ เราจะลงเยอะขึ้น เราก็จากทิ้งหน้าขากดก้นอย่างเงี้ยเราหนัก จากที่เราหนักเราดึงกลับเนาะเราก็ขยับรอบล้อสักนิดนึงนะครับ ทิ้งหน้าขากดก้นเราหนัก นะครับ ขยับรอบล้อสักนิดนึงเนาะใช้แขนดึงกลับเลยนะครับ ช้าๆเนาะทิ้งหน้าขากดก้นนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มแข็งแรงทีนี้เราก็ใช้แขนกับลำตัวช่วยกันดึงนิดนึงนะครับเนาะแล้วเวลา ที่เราแข็งแรงแล้ว หลายๆคนบอกเล่น เดือนหนึ่ง2 เดือนไม่เจ็บท้องลองจับ feel ครับยังไงก็เจ็บอย่างผมเล่น step ผมเลยนะ แล้วถ้าเวลาผมคุกเข่าอ่ะผมจะไม่ลงสุดหรอกเวลาผมเล่นลูกกลิ้งอ่ะเนาะสังเกต step ผมเลยผมเล่นเนิบๆนะครับแล้วผมจะใช้ลำตัวดึง สังเกตหลังผมกับตอนใช้แขนนะครับมันจะแตกต่างกัน บล็อกก้นนิดนึงนะครับ หลังมันทำงานเนาะมันก็จะดึงท้องเรา และอย่างหลายคนถามระบบหายใจหายใจปกติเลยครับ เนาะเพราะเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเล่นไปพูดไปอ่ะ ถ้าแบบหายใจเข้าหายใจออกมันเล่นไม่ได้ แล้วพี่น้องหลายคนบอกจริงพี่ เนาะเอาตามที่เราสรีระเราเลยครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ย เนี่ย พอเราเล่นแบบเนี้ยมันเจ็บนะครับเหมือนเราโฟกัสอะเราต้องใช้ร่างกายเราเองเนาะถ้าเราแข็งแล้วอะ จะให้ผม บอกก็ไม่ได้ เราต้องจับ feel ให้ได้ครับเนี่ยอย่างเนี้ยผมเจ็บท้องนะ ไอ้เหนื่อยไม่เท่าไหร่ แต่ก่อนหลายคนจะถาม กี่เซตเซตละกี่ทีส่วนตัวผมพูดเสมอผมอัดให้หมดทุกเซตอย่างเงี้ยผมเริ่มปวด ผมทนเท่าที่ทนไหว เสร็จแล้วเราก็ถอนหายใจเข้าออกสัก2 ที เนาะ ให้มันผ่อนคลายแต่มันไม่หายเจ็บหรอกแต่มันก็ผ่อนคลายแล้วเราก็ ซ้ำต่อครับก่อนที่จะพักเซตเนาะเราก็ซ้ำต่อ ต้องซ้ำกี่ที เอาที่ร่างกายเราไหวเลยครับ เนาะ แต่ละคนน่ะถ้าเราเล่นเน้นๆเล่นโฟกัสเนี่ย เราไม่ได้แข่งกับใครอะครับเราแข่งกับใจตัวเองร่างกายแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วความอดทนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับเนี่ย เราทนไหวแค่ไหน ก็แค่นั้นเนาะแล้วเราก็พักเซต ส่วนตัวผมจะไม่กำหนดจำนวนทีต่อเซตนะครับส่วนตัวผม จะเล่นจนผมถ้าอย่างคุกเข่าเนี่ยผมเหนื่อยไม่เท่าไหร่แต่ว่า เจ็บเลยเจ็บจริงเนาะคือ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวเลยเนาะเราก็คุยกันนะครับ เราเริ่มจับท่าจับ feel ให้ได้ก่อนนะครับก็ย้อนกันอีกทีหนึ่งเนาะก่อนที่จะหมดเวลากี่นาทีแล้วเนี่ยลูก5อยู่ด้วยกันอีกสัก3 นาที คลิปถ้าดีฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเนาะคลิปนี้เน้นแนวฝึกเล่นกันนะครับก็ไม่ได้สอนเนาะเรา เราเอาแนวทางที่ผมปฏิบัติพี่น้องถามผมกันเยอะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็เล่นกันได้ดีแล้ว เหมือนเดิมนะครับ แขนสบายๆเนาะจะไม่เกร็งท่อนแขน ลูกกลิ้งไม่ต้องเข็นไปหรอกครับมันไหลเนาะลูกกลิ้งระดับคางเนี่ยขากับก้นผมเห็นเนาะทิ้งหน้าขากดก้นนะครับ กลับมาไม่ต้องกลับมาจนติดครับไม่ต้องกลับมาจนติดหรอกก้นมันจะถอย ทิ้งหน้าขากดก้นนะครับ แล้วเราก็กลับมา อยู่ในระดับที่เราพร้อมจะเล่น ทิ้งหน้าขากดก้นเนาะ ทิ้งหน้าขากดก้น ผมบอกเลยผมเจ็บท้องนะเนี่ย ทิ้งหน้าขากดก้นนะครับ แล้วเวลาที่เราจะลงสุดเราเริ่มแข็งแรงขยับนิดเดียวครับค่อยๆขยับ ใหม่ๆใช้แขนเลย อุ้ย อันนี้ผมเล่นแล้วนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเนี่ยมันเจ็บท้องไงมันโดนมันก็เจ็บไงเสร็จแล้วก่อนจะพักเซต ผมก็ ถอนหายใจเข้าออกสักสองทีให้มันผ่อนคลายแล้วผมก็จะซ้ำ เนาะ ก่อนที่จะพักเซตนะครับ โอ้ยอุ้ย มันปวดมันเจ็บจริงครับ เนี่ยพอมันไม่ไหวเราก็พักเนาะเหนือสิ่งอื่นใดก็ ขอบคุณกำลังใจที่พี่ๆน้องๆให้ผมก็คลิปถ้าดีก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยอย่าลืมกันอย่าลืมกันเนาะช่องที่ผมทำก็เหมือนช่องพี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็มาเป็นพี่เป็นน้องในกลุ่มในไลน์ในเพจ อะไรนะในเพจในเฟซ กันเยอะแล้วเนาะ ตั้งใจนะครับความสุขของผมก็คือเห็นพี่ๆน้องๆมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงกันเยอะเดี๋ยวเนี้ยได้8 นาทีไหม อ่ะเนาะ ก็ถ้าดีฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยคิดถึงพี่น้องทุกคนจากใจนะครับทุกวันนี้มีความสุขที่ ลูกกลิ้งอุปกรณ์ออกกำลังกายมันมีคุณค่าไงเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็หันกลับมาเล่นกันเหนือสิ่งอื่นใดเหมือนเดิมนะครับตั้งใจเอาชนะใจตัวเอง จับมือแล้วเปิดไปด้วยกันใจครับใจสวัสดีครับผม